Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhola.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็น EP ที่ 35 แล้วนะคะจะเป็นดวงระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายน 2564 ก็สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด 1 ดวงจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะปกติแล้วเราจะได้ยินดาวพุธดาวศุกร์ย้ายแล้วก็มันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงไปในมิติต่างๆเช่นว่าดาวพุธย้ายการคมนาคมการสื่อสารแยกดาวศุกร์ย้ายเนี่ยตลาดหุ้นการลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับทองคำหรืออะไรอย่างนั้นก็จะมีการขยับปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะคะส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าดาวอาทิตย์จริงๆในแง่ของความหมายมันอะมันเหมือนการเปลี่ยนโฟกัสของเดือนว่าเดือนนี้มันเข้าสู่ราศีนี้แล้วนะมันเป็นเรื่องราวนี้จะเด่นขึ้นมาอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าเป็นฝรั่งหน่อยสมมุติว่าถ้าตอนนี้มันเป็นราศีมิถุนใช่ไหมเขาก็จะเป็นฤดูมิถุนอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้นะคะดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนแล้วอย่างเดือนก่อนมันก็จะไปโฟกัสที่ราศีพฤษภเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนแล้วก็อะไรแนวๆนั้นมันก็บูมขึ้นมาอย่างที่เราเห็นว่ามันมีเรื่องของบิตคอยน์หรือว่าการลงทุนในคริปโตที่มันเป็นกระแสอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็โดนทุบหนักๆนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เป็นพฤษภาคมมันจะโดนทุบนะแต่ว่าในช่วงพฤษภาคมมันมีดาวหลายๆดวงอะไปมารุมมาตุ้มอยู่ที่ช่องราศีพฤษภซึ่งเวลาดาวมารุมมาตุ้มอะมันจะมีเรื่องเยอะวุ่นวายขยับตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มากๆอย่างเงี้ยนะคะช่วงเดือนนี้แล้วก็ตั้งแต่ 1-2 สัปดาห์ก่อนดาวมันค่อยๆทยอยย้ายออกมาแล้วแล้วตอนนี้นะคะดวงอาทิตย์ก็เหมือนย้ายโฟกัสนะคะว่าตอนนี้นะคะประชาชนคนในประเทศคนในโลกหรือว่าอะไรก็ตามต่างๆนะคะไปโฟกัสที่ราศีมิถุนทีนี้ราศีมิถุนคืออะไรนะคะโฟกัสของมันก็จะไปที่อะไรใหม่ๆเราไปสื่อสารกับคนข้างนอกนะคะออกไปพบปะผู้คนมีการเดินทางระยะสั้นๆหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับการเปิดประเทศการบินข้ามไปมาเอกสารสัญญาหรือว่ามีการประกาศอะไรใหม่ๆขึ้นมาในช่วงนี้อาจจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะมีการ ลงทุนหรือข่าวเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆพิมพ์ต้องเล่านิดนึงว่าสมมติว่าเป็นการลงทุนเราจะคิดถึงพวกดาวศุกร์หรือราศีพฤษภแต่ในยุคสมัยใหม่อ่ะพิมพ์ไปนั่งฟังเรื่องเกี่ยวกับบิตคอยน์มา core idea ของบิตคอยน์อ่ะมันเหมือนอยากจะปลดแอกเรื่องระบบการเงินอ่ะในยุคเก่ามีพวกธนาคารพวกรัฐบาลอ่ะเข้ามาเหมือนควบคุมต่างๆทำให้เราไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้หรือว่าจะต้องมีแนวคิดอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายของกฎของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบิตคอยน์อ่ะมันมีความคิดเหมือนจะปลดแอกจากสิ่งนั้นเป็นอะไรใหม่ๆเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาซึ่งไอเดียโดย concept มันอ่ะมันไม่ได้ match กับดาวการเงินในโลกเก่าแบบดาวศุกร์ที่ผ่านมาทองเนี่ยคือดาวศุกร์นะคะทีนี้มันเป็นอะไรใหม่ๆอ่ะแล้วมันดันไป match กับ concept ของความเป็นดาวพุธเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าก็มีความเป็นไปได้นะที่เดือนนี้คนก็ยังโฟกัสไปที่การลงทุนเหมือนกันแต่ว่าเป็นการลงทุนแบบดาวพุธอะไรที่มันดูเป็นเครือข่ายการสื่อสารการคมนาคมหรือการเดินทางระยะสั้นๆอะไรแนวนี้รวมถึงบิตคอยน์และถ้าประเด็นในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีประกาศอะไรที่เกี่ยวกับการเปิดกิจการหรือปิดกิจการหรืออะไรแนวๆนี้เข้ามาเหมือนกับว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องพูดคุยกันนะคะจริงๆเรื่องการเปิดกิจการหรือว่าการกลับมาขยับเคลื่อนไหวมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติแล้วอันแรกก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งราศีมิถุนมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะคะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ดาวพุธเป็นปกตินั่นก็หมายความว่าโอเคอะไรที่มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในก่อนหน้านี้มันก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังเคลื่อนไหวได้ไม่ดีด้วยความที่ว่าดาวพุธอะยังไม่ย้ายราศีคือยังอยู่ในราศีเดิมคือราศีพฤษภนะแต่เดินปกติและก็ยังเจอกับราหูที่เป็นดาวเกี่ยวกับเจ้ากรมข่าวลืออยู่ข่าวลือมันก็ทำงานมาตลอดในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเราก็ได้ยินตั้งแต่ข่าวเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆที่เราได้ยินมานะคะคราวนี้เราว่ามันยังไม่หมดไปเพราะว่าถ้ารอให้มันหมดไปอ่ะจะต้องรอให้ดาวพุธอ่ะย้ายออกมาหรือว่าอยู่ไกลๆจากราหูก่อนซึ่งเอาจริงๆนะคะเราดูว่าตอนนี้องศาของดาวพุธกับราหูในสัปดาห์นี้มันคือใกล้กันมากเพราะฉะนั้นคิดว่าข่าวลือยังคงทำงานอยู่นะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยใครที่ลงทุนในพวกคริปโตเคอเรนซียังไงก็ต้องระมัดระวังอีกอยู่ดีนะคะเพราะว่าพิมพ์ไปสังเกตมาแล้วว่าทุกครั้งที่ดาวมันเดินอยู่ในองศาประมาณนี้นะคะแล้วก็พิมพ์ลอง backtest กลับไปเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการตกอยู่เหมือนกันยังไงก็ต้องระมัดระวังโอเคเราอัปเดตกันว่าดาวพุธกลับมาเดินปกติแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าวันไหนนะคะก็ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่16มิถุนายนอันนี้คือข่าวดีที่ยังไม่ได้ดี 100% นะอย่างน้อยมันก็ขยับนิดนึงล่ะแต่ว่าข่าวร้าย อันนี้ร้ายจริงนะคะก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเป็นดาวที่ควบคุมกลไกใหญ่ในแง่บวกอ่ะคำว่ากลไกใหญ่ในแง่บวกหมายถึงว่าการขยับขยายในทิศทางของเศรษฐกิจของภาพรวมที่มันเดินไปข้างหน้าอะไรที่มันเป็นใหญ่ๆอะค่ะมันก็เดินไม่ปกติเหมือนที่ผ่านมาแล้วเอาหลายคนอาจจะถามว่าที่ผ่านมามันเดินปกติแล้วหรอวะไอ้ที่เดินปกติเนี่ยมันก็ไม่ใช่เศรษฐกิจดีนะใช่มันอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีในแง่ของการที่เราเป็นคนตัวเล็กนึกออกไหมแต่ว่าคนใหญ่ๆอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกหรือได้รับผลกระทบขนาดนั้นคำว่าไม่ได้รับผลกระทบอ่ะไม่ได้หมายความว่าเราวัดผลกันตั้งแต่ตอนปีก่อนเฮ้ยเกิดโควิดนะแต่เราวัดผลกันตั้งแต่ช่วงนี้อ่ะคือก่อนหน้านี้ที่มันเริ่มดีขึ้นมามันอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงอาจจะเป็นทางอ้อมอยู่แต่คราวนี้คือเขาจะเริ่มรู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเศรษฐกิจมันแย่จริงว่ะคนที่เคยพูดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันเดินไปข้างหน้าชีวิตยังโอเคอยู่อ่ะเขาจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรที่มันเหมือนขยับขยายไปก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นการขยับขยายแบบหลอกลวงประมาณนึงแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ากราฟของมันค่อยๆชะลอตัวลงทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพิมพูดไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสกับการย่อตัวหรือว่าการหดตัวของคนที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมว่ามันสัมพันธ์กันว่าถ้าดาวพฤหัสอ่ะมันไม่เดินไปข้างหน้าช่วงที่มันชะลอตัวมันมีแนวโน้มว่าจะติดน้อยลงแต่สำหรับปีนี้พิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริงๆคือพิมพ์พูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ด้วยความที่ปีนี้มันเป็นปีที่ดาวพุธดาวประจำประเทศของเราอะนะทุกคนมันเป็นดาวกาลกินี ทีนี้ดาวพุธอะแล้วก็ราศีมิถุนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับระบบหายใจปอดอย่างนี้ได้ด้วยมาดูอย่างนี้พิมพ์ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นระยะเนี้ยถ้าให้พูดกันจริงๆก็ยังคงเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังอยู่แต่เศรษฐกิจอะถอยตัวลงแล้วนะคือพิมพ์พูดจริงๆนะทุกคนถ้าคิดจะเปิดธุรกิจกิจการอะต่อให้ดวงตัวเองในปีหน้าอยู่ในแก๊งราศีที่ดีอะเช่นโอเคปีหน้าราศีมีนดีขึ้นปีหน้าราศีกันดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่พิมพ์ก็ไม่แนะนำให้เปิดกิจการที่มันเป็นหน้าร้านจริงๆนะสำหรับคนที่จะเปิดภายในประเทศนะเพราะว่าดวงประเทศของเราอ่ะยังไม่ดีต่อเนื่องกันอีกหลายปีเลยเช่น2565ก็ยังไม่ดี2566มันจะมีดาว2ดวงนะคะไปทับดวงเมืองมีทั้งราหูทับฟังก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมแล้วดาวพฤหัสมาทับจริงๆแล้วเนี่ยดาวพฤหัสถ้าในของดวงเมืองอ่ะมันจะมีทั้งดีและไม่ดีแฝงอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย2อันนี้มาทับก็คือมันอะไรสักอย่างอีกแล้วอ่ะทุกคนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจนถึง2566 2567พิมพ์ยังไม่เห็นแนวโน้มที่มันจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้จริงๆจังๆขนาดนั้นเลยธุรกิจหรือว่าอะไรที่จะทำอ่ะชะลอตัวก่อนแล้วก็ลองมองหาธุรกิจแบบอื่นที่ไม่ต้องอาศัยหน้าร้านไม่ต้องอาศัยรัฐบาลอ่ะนึกออกไหมไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเยอะเกินไปอ่ะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเกลียดจังเลยที่จะต้องพูดคำนี้คำว่าแบบเริ่มต้นที่ตัวเองหรือพึ่งพาตัวเองอ่ะเราพูดเลยว่าจากดวงเมืองอันนี้พูดในมุมมองของการดูดวงอะนะเราพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้น อันนี้เราบ่นมาเยอะแล้วรู้สึกว่า introduce วันนี้มันเยอะมากๆนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างสำคัญดาวพฤหัสที่มันชะลอตัวมันจะชะลอตัวไปถึงปลายปีเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันจะเป็นขาที่มันจะขยับไปข้างหน้าแล้วแล้วที่สำคัญใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นหรืออะไรที่เรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นน่ะหลังจากนี้มันจะเป็นขาที่ไม่ได้ตกกระหน่ำขนาดนั้นแต่ว่าไม่ใช่ขาขึ้นแบบที่มันขยับไปข้างหน้าแบบช่วงต้นปีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงประมาณปลายปีอีกรอบแล้วกันเพราะว่าคิดว่าดาวมันเหมือนกันช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี2563อ่ะแล้วมันเหมือนกับปลายปีช่วงประมาณเดือนธันวาคม2563อีกรอบนึงไปดูนะว่าช่วงนั้นกราฟอะไรยังไงเป็นยังไงเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับตรงนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะราศีชาวเรานะคะเรื่องงานของชาวลัคนาราศีธนูมันไปดูที่ดาวพุธทีนี้ดาวพุธอะค่ะมันเริ่มขยับไปข้างหน้าแล้วแต่ว่าช่องที่มันอยู่อะก็คือมันเป็นช่องอริก็คืองานเนี่ยเรายังคงต้องทำแบบเราเป็นแรงงานอะก็คือทำงานเยอะทำงานหนักหรือว่าจะต้องแก้งานค่อนข้างเยอะนะคะอะไรที่ไม่เดินหน้าในช่วงนี้ก็จะกลับมาเดินหน้าเช่นเดิมได้แล้วโดยเฉพาะงานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนคนหมู่มากการสื่อสารอะไรแนวๆนั้นก็อาจจะค่อนข้างสำคัญในช่วงนี้นะคะเอกสารที่เกี่ยวกับกฎหมายบัญชีหรืออะไรแนวๆนั้นลองไปดูสักนิดนึงว่าเราทำอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือเปล่าหรือว่าส่งเอกสารผิดไปหรือเปล่านะคะในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องนี้เรื่องเนื้องานเราว่าช่วงนี้อาจจะทำงานออกมาอย่างไม่เต็มที่และเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่อาจจะต้องรอให้ดาวพุธย้ายหน่อยนึงถึงจะดีขึ้นนะคะซึ่งยังไม่ใช่ช่วงนี้แหละส่วนเรื่องอื่นๆนะพิมมองว่าอย่างนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวการเงินมาทำมุมที่ดีแล้วก็ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีธนูโดยตรงเขาเลยไม่ค่อยโฟกัสเรื่องงานแต่ไปโฟกัสเรื่องเงินเลยอะแล้วก็เรื่องเงินก็จะเป็นประเด็นหลักเช่นก่อนหน้านี้นะคะทำงานแล้วก็ไม่ได้เงินเลยหรือว่ามีเงินอั้นๆอยู่ช่วงนี้เงินก็จะประเดประดังเข้ามาเฮ้ยเราชอบการประเดประดังเข้ามาของเงินมากเลยอะคือปกติมันจะเป็นปัญหาประเดประดังใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เงินมันประเดประดังอะทุกคนมันก็จะเป็นช่วงที่รับเงินมาแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่ดาวศุกร์ที่มันเป็นดาวการเงินมันเป็นดาวอริด้วยนะคะมันก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้นอนชีวิตแบบสลึมสลือตลอดเวลาแล้วมันระวังการอ้วนขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ของหวานของกินแล้วช่วงนี้เราอาจจะกินอะไรที่มันอร่อยเป็นพิเศษนิดนึงนะคะเงินเข้าเยอะนะคะแล้วก็รายจ่ายก็อาจจะยังมีเยอะหรือว่ายังไม่สามารถเอาเงินนั้นออกมาใช้จ่ายได้ในขณะที่เรามีเงินระวังการใช้จ่ายนิดนึงนะคะสำหรับคนราศีธนูหลังจากวันที่20เป็นต้นไปนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าเฮ้ยเสียเงินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะระวังการลงทุนดีๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูปลายเดือนอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคนที่เป็นเมนเราอ่ะเขาไม่สนใจเรานะคะเขาอาจจะไปคุยกับแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราก็ช่างหัวมันไปก่อนค่ะเพราะว่ามีคนหน้าตาดีนะคะเขามาคุยกับเราได้ในช่วงนี้ที่ไม่ใช่คนที่เราชอบแต่ว่าลองคุยก่อนได้นะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้แฟนก็จะยุ่งมากนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ของเขาแหละแล้วก็เขาอาจจะป่วยเขามีการเดินทางได้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินมาให้เขาเครียดคิดมากแล้วก็คอนเซิร์นนะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามาพูดคุยกับเขาได้ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องมือที่3เช่นเดียวกันดาวศุกร์ที่เข้ามาทำมุมให้เรามีเสน่ห์มีเงินเข้ามาถ้านับจากฝั่งคนรักของเราอ่ะก็แปลว่าเขามีเกณฑ์มีคนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามีกิ๊กในช่วงนี้เนี่ยก็อย่าคิดนะคะว่าคนรักจะไม่มีบ้างเพราะฉะนั้นเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเราไม่ต้องมีนะคะเรามีเงินเข้ามาอย่างเดียวก็พอในช่วงนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ